บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
รู้วันโอนเงินสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง มาแน่นอนจ่ายจริงโอนตรงเข้าบัญชีและต้องเป็นบัญชีที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครไม่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีของท่านไม่ต้องตกใจค่ะ กระทรวงการคลังเขาจะมีการจ่ายเงินสำหรับรอบการโอนซ้ำจ่ายเงินซ้ำอีกทั้งหมด สาม ครั้งสำหรับกรณีโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ วันนี้ค่ะในส่วนของรอบการโอนซ้ำบัญชีผูกบัญชีพร้อมเพย์อย่างไร ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์วันไหน และจ่ายเงินเมื่อไหร่แบบไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านแล้วเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ รอรับการโอนเงินตามแผนการจ่ายของกรมบัญชีกลางเลยค่ะคุณผู้ชม โดยคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะมีการโอนซ้ำ เดี๋ยวนั้นขอย้ำนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมามีการตรวจสอบสถานะ มีการประกาศรายชื่อผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว หลายคนได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ประมาณ สาม ล้านกว่าคน ร่วมแสดงความยินดีด้วย และได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปแล้ว เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และเงินไม่เข้าทำอย่างไร จะมีรอบการโอนซ้ำอีกครั้งหนึ่งทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม และก็เดือนเมษายนค่ะคุณผู้ชม เริ่มในส่วนของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ให้ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายเงินโอนซ้ำครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วก็ครั้งที่สองนะคะ ภายในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ คุณผู้ชมตรวจสอบบัญชี แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะจ่ายเงินครั้งที่สองรอบการโอนซ้ำตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แต่เงินยังไม่เข้าอีกนะคะ ให้ไปดูบัญชีพร้อมเพย์ผูกบัญชีพร้อมเพย์เช็คบัญชีให้เรียบร้อย บัญชีเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนอายัดไหม เปิดบัญชีพร้อมเพย์ผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะคะ ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนหรือว่าภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการประกาศรายชื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะคะ นี่คือตารางการจ่ายเงินที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมจากกรมบัญชีกลางละเอียดชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่อยากพลาดสิทธิ์ไม่อยากกลายเป็นกลุ่มตกหล่นโดนสละสิทธิ์ในโครงการนี้นะคะ ต้องตรวจสอบเช็คสิทธิ์บัญชีให้เรียบร้อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ รัฐจ่ายเว็บไซต์กระทรวงการคลัง หรือผ่านน้องนันก็ได้ค่ะคุณผู้ชม หรือจะโทรสอบถามสายด่วนข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่ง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  ที่ call center ได้เลยนะคะ ศูนย์บริการประชาชนค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากสำหรับแผนตารางการจ่ายเงินที่นำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ